กิจกรรมความเพียรไหว้ครูแปด สามสิบเอ็ดมีนาแปดสิบเจ็ดตอนที่สาม เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกุตโตอนุตตโรปุริสธรรมติสัทธาเมนัสสานังอุโตภควาติบทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาตวตาธัมโมสันทิโกอุตานิโกเอปัญญิโกโอนะยิโกปัจจตังเวทิโกโยหิเตบทที่สิบสังฆานุสติสุปฏิปันโนภโตสาวสังโฆสุปฏิปันโนภโตสาวสังโฆยะปฏิปันโนภโตสาวสังโฆสามิจิโนสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคาริ สาวภโตสาวสังโฆอายุนโยปายโยทักขิโยอัญชลีกรโยนุตตรังปุระเกตังโลสันติ บทที่สิบสักตวา สักตวาพุทธนังโอตนังอุตมังวรังอิตังเวรัสสานังพุทธเจนะโสเจนะนะสัตวาสัพเพลุกาวะตุเตเตสักตวานังโอตนังอุตมังวรังปฏิกังอุตมังธัมมะเตนะโสตินานะสัพพวาสัพเพวยาวุตเตตุเตสักตวาสัตนังโอตนังอุตมังวรังอายุนายังปายุนังสังฆเตนะโสตินาสัพพวาสัพเพโลกาวะตุเต บทที่สิบสามคาถา นาอินชบัญชร ตยาตนากตาพุทธาเจนะสัสสังสัสสังสังเยวิสุงนาบานังสังพุทธาอันนี้ติตาสาระยาสเปปิติตามหังพุทธเตเนมเสตตาสิเตปฏิวิโตมหังพุทโธธรรมโยตเนสังโฆติตังมหังพุทธกโลทัสเยเมนุตโลสาริปุโตทักขิเนโกนัญโยวิสมิง โอภาระโนจมะเกตังเนจมะเนมหังอาสุอนันตานาอุปากัสโปมหานโมภะมังวัตโมเกเกตโตวนิกัสมิงวิโยภะมะตังนิปโนสัมโยโสวิโตมุนิปุกโวกุมารกัสโปเตโรเยมจิตโกโสเมธาพุทธเนติจังปฏิทาติกุณกโลปุโนกุณโลจาปุนารินาตสีเตเตราริวิยาสตาธนานาสิมาเสตาติมหาเถราวิจตาวิสังขาอสิเตติมหาเถราจิรันโตจิโนรสารันตาทิสติ ตังมะเสสุตติตระนังปุระโตอาติทักขิเนเมตาสุตตะกัง ทัชคังปัจโตอาสิวะเมอังคุลิมาละกังอันทโมระสัจจะอาตาติจาสุตกังอาเสตาทิกังอาสิเตถาปะกสิตายินาระอาสุตาสัมตัมปา กาลาลังอตาวาตาวิตาลิตตาปหิรันตุวัตวาอิเสเสวิทยังยันตุอนันตจิตาสสาพระสโทเมสกิเจนะสัทธาสัมมุชเลชินาปนะมันติวะยันตมหิทะเลทะเลสถามอะไรตุเรมังสัพเพเตมหาปุริสปาเอเจมมันโตสุโตสุโสนิยานุวาเวนะทิตุปตโวธรรมานุวาติสังโฆสังฆานุเวนะจิตตนโยธรรมานุสติโตสามิสังสติ สิบสี่บทสวดมหาสกา ปาหุสหทิจะสาธุนันตังอีเมกลังอุทิตโกรสานุนันตังทานาทิธรรมวิสุมาชิตมามุนินโทตันเตสาวตุเตชะมังคลานิมาลาติละกะมาพิชุติสัพพตันตังโกลังนลากะมะมะมะพัทยคังคันติสุทันทิตาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานินาลากิลังขชาวะลังอติมตาพุตังละทาวากิจามคสานิวะสุรานุรันตังเมตาสุขาวินิชานิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิอุกิตตากตาตาสุทานุรันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมา มาลาวตังอธิราอันโนทินาวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิกัตวานิกาสุตาอธิวาอตุทิยากิยายาตุวัจนังตถากายามันเตสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิ สัจจาวิหายามติสัจจกตวากิตุงทวาวิโลปตามังมหิทันทาภูตังวัญญาปฏิปชาติโตจิตวะมุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานินันโทปนันทุจักขังนิภูทังมหิทิงปเตนะเทระภุชาเค นะธมาปยันโตอิทูตถาเสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิทุกขหากิติภุชาเคนะสุสุทานทังมังวิสุทธิจุติมิภกาพินาทังนานาเนนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมะคะอาสายโยวายโนทินาทิเนตระเตมนันตีทิวาเนอวิทุนาสุปัตตาวานินาโอคาสุขังอธิเมยะนโรตปัญโยมหานิโกนา โถทิรยาสภาวันนินังปเรตวะนิตภาวันโตสัมโพธิยังอริยตาสัจวเชนะโหตุเตชะมังคลัง ยันโตโพธิยามูเลกยานันทิวัตโนเอหังตวังวิชโยโหติชยันตุยมังคะเลอปาละชิตาบัลลังเกสีเตปทวิโปกะเลอิปเสเคสภะพุทธานังอปาปโตปโมปัสสติสุขัสนังสุมังคลังสุปาตตังสุตติตังสุนโนสุโมโห โตตมุตโตจะสุริยะปมจารสสีตทักขิเนกายกรรมังวจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปทักปณีติเตปทักขินาปทักขินานิจิตวาละวันเตทักขิเนภวันตุเตสัพพะลังหังตุสัพเพวตาภะตุภาตุภาเวนะโสติวันตุเตภวะตุสัพพะลังหังตุสัพเพวตาสัพพะสมานุภาเวนะโสติวันตุสัพพะสัพพะลังหังตุสัพเพวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติวันตุเต สิบห้าปฏินาคถายายาเทวตาสันนิหาติตูเปกะเลโพธิตหิงตหิงตาธัมมะเรนะวะตุโตทิตาโสติงเลวิหารวันตะเลเทระ ธรรมจารวกาจพิโคสารามิกาธรรมติอุตสากากามาเดสาเลขมาใจจลาสัพปานาบุตาสุจิตาภวันตุเตจลาภุชาเยปีจาตสวาเตเตระตาอัตโอปปาติกานิยานิกาธรรมวรังอุติเตเตตัพเพปิทุกขตาจโนตุตัพยัง ทาตุจิลังตตังนโมธัมมังมะทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสุมังโควาทยะจาริจยาจะอวิรคันตุสัพพทังสุเพปิธรรมะจนิสุติงสัมมาเยมะธัมมะ หริเทวิ เวทิตีสัมปนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธเนตาเทวันโตกลาเทโวภวสตุโพธิภาวะนังสัมมติเทตุเมธินางปตาปิตาเลขังพุจังละขันติบุตคังเอวังธัมเม นะราชโนปทังละขันตุสัพพถา สิบหกเทวสุชายานังคถาทุกขังปตตาจนิทุกขาวิยปตตาจนิปจสุสุโสกาโหตุตัพพิปานิโนอัตวาสหปีตนังบุตปทังปปาเว เทวานุโมทันตุสัพพะปฏิทิติยานานังละทันตุสัตยาเทตังละขันตุสัพพถาวนาวิกาโหตุปัจจตุเทวตาทาโหติเจตุมงคถาโหตุสัพพะสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตุนินิรันตรังสัพพะสังฆังพุทธังขันตุสัพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสตุโหตุนิรันตรังสัพพะสุมังคลังละตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโหตุโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาวุปตาเตนังเกยังอนังเทนะอังคัตโส สัพเพพุทธาวุปตาเตนังเกยังอนังเทนะสังฆโสสัพเพพุทธาวุปตาเตนังหัน เอนะสังโสสัพเพพุทธาวุปตาเตนังหันเทนะสังโสสัพเพพุทธาวุปตาเตนังหันนะสังโส สัพเพพุทธาวุปตาเตนังเกยังหันทังเตเจนะสังฆโสสัพเพพุทธาวุปตาเตนังหันสังเตนะสังโสสัพเพพุทธาวุปตาเตนังเกยังหันสังโสสัพเพพุทธาวุปตาปเจตนังเกยังหันทังเตเจนะสังฆปัตตาวิสุปโส ด้วยในภาพเป็นสัจจะอธิษฐานด้วยความเพียรนิส่งให้ความบูชาไตรสายสวดมนต์อุสุทธิแล้วของตอนนี้ขอสุขดีแก่ชาติขอพ้นทุกภัยทุกวงขอพระเจ้าจงนุ่งธรรมขอด้วยด้วยทางหลายผลวันนาสายมนต์ทางนี้ในพระพุทธทางผลในประกาศเจ้าและสุมนต์ที่แล้วสี่แล้วสี่แล้วทุกคนตนพระจุมงคลสามสิ่งก็จะเป็นรูปภาพแห่งพระฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ทุกการเถิด สาธุ